ตัวเองขาเขาไปเจออันนี้มาค่ะ เขาต้องซื้อ MaxCardPlus ตอนนี้เท่านั้นค่ะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตอนอื่นมันจะไม่ทันกับโปรนี้ เพราะว่ามันคุ้มมากกว่าเดิม
โปรอะไรอ่ะ
เขาต้องสมัครนี่เลยค่ะ MaxCardPlus แล้วเราจะเลือกของแถมพิเศษอะตัวเองหนึ่งอย่างจาก แปด รายการ สมาชิก MaxCardPlus เนี่ยแค่ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท คุ้มทุกวันอะตัวเองคิดดูดิ สมัครสมาชิก พี ที Max Card ไง
เออ
เห็นไหม ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วคืออะไรเราได้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เครื่องดื่มที่ Coffee World และพันไทยค่ะ
เอ้าเหรอ
ตัวเองได้ตั้ง สิบ แก้วต่อเดือนนะ
จริงเหรอ
แล้วเมื่อกี้เขาสมัครปุ๊บใช่ไหม เขาได้ฟรีก่อนเลยหนึ่งแก้วไม่เกี่ยวกับที่ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
สิบ แก้วต่อเดือนนะ
อันนี้ได้ฟรีเลย
ได้ฟรีเลย ก็คือเมื่อกี้จ่ายตังค์ห้าร้อยเก้าสิบเก้าเนาะว่าพี่ได้ฟรีหนึ่งแก้วค่ะ เลือกได้เลย
แล้วบัตรอยู่ไหนอ่ะ
บลา
อ๋อ
เราจะเติมน้ำมันแต่ที่ พี ที Station ค่ะ
ทำไม
น้ำมันแก๊สลดสูงสุด ห้าสิบ สตางค์ต่อลิตรตัวเอง คุ้มมากนะ แต่ว่า สองร้อย ลิตรต่อเดือน น้ำดื่มที่แม็กมาร์ทอะตัวเองยังหนึ่งแถมหนึ่งเลยอะตัวเองเราต้องเปลี่ยนยางพอดีเขาเพิ่งเห็น ซื้อยางรถยนต์สามแถมหนึ่งค่ะ
เฮ้ยอันนี้ชอบ
พร้อมเติมลมยางฟรีไม่อั้นน่ะ
เออชอบว่ะอันนี้
ตัวเองแล้วแก๊สหุงต้มอ่ะ ต่อไปนี้บ้านเรามีครัวแล้ว เราจะต้องมีแก๊สหุงต้มค่ะ ลดสูงสุด หนึ่งร้อย บาท เขาว่ารวมๆแล้วนะ ลดสูงสุดกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะ เอาจริงๆอ่ะตัวเอง สิบ แก้วต่อเดือนนะคะ เราได้ทั้งร้อนเย็นแล้วก็ปั่นค่ะ แล้วก็สมัครหรือว่าต่ออายุบัตรอะง่ายมากตัวเอง เราแค่ไปที่หน้าร้านค้าในเครือ พี ที หรือที่ แม็กการ์ดพลัส ดอท คอม เราก็สมัครได้เลยค่ะ เขาว่าตัวเองชอบอันนี้ค่ะ
อะไรอ่ะ
ส่วนลดจองโรงแรมค่ะ หรือว่าเราจะจองกิจกรรมที่เที่ยวอีก แปดเปอร์เซ็นต์ กับเว็บ หรือแอปพาทัวร์ตัวเอง
เขาว่าไม่ใช่แล้วเขาว่าเต็งชอบ
หรือเราจะสมัครอีก แปด ใบเราจะได้เอาของแถมทั้งหมดไปเลยค่ะ
โอ้ยเกินไปอะไรขนาดนั้น
เวอร์ไหม แล้วโปรนี้ตัวเองเราต้องสมัครและเปิดใช้งานบัตรหรือต่ออายุบัตรตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายน ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม หกแปด เท่านั้นค่ะ MaxCardPlus นะคะว่าคุ้มกว่าเดิม คุ้มทุกวันเลยอ่ะตัวเอง